วันนี้พวกผม เป็นช่างจำเป็นนะครับ เป็นผู้ช่วยช่าง เป็นผู้ช่วย daddy daddy ซ่อมบ้าน daddy ตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้ แล้วก็อยากรู้อยากเห็นด้วยครับ บันไดนี่มันคืออะไรเนาะมันปีนกันได้หรือเปล่าเนาะ อยากรู้อยากเห็นแล้วครับ เนี่ย มันมีก็แอบถ่าย โอ้ยพี่ลักกี้พี่ลักกี้ปีนใหญ่เลย ปีนใหญ่เลยนะครับ ผู้ช่วยช่างครับ วันนี้ช่างจำเป็น เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอเต็มกันก่อนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปก่อนครับ ค่อยดูกันครับ ดูกันเต็มๆเลยครับ พี่ลักกี้ทำไมนอนชิลจังเลยลูก นอนชิลมากเลย พอมามีทักมามีถ่ายวิดีโอปั๊บ หนูก็ขยับเลยนะลูกนะ ชิลมากเลยหนูนอนเล่นเหรอลูก มีทั้งเชือกฟางเหรอลูก มีทั้งลูกบอล แล้วก็ มีไม้ มีขนไม้ ขนนกเนาะ แล้วก็ลูกบอลใช่ไหมลูก เป็นช่วงเวลาชิลๆหรือเปล่าครับหนู ฮะ ช่วงเวลาชิลๆที่เด็กน้อยทั้งสองคนเนี่ย ทำความสะอาดตัวหรือเปล่าลูก มิกกี้เหมือนกันเลยครับลูก มิกกี้น้อยเหมือนกัน มิกกี้น้อยครับ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ เด็กน้อยสองคนเป็นช่วงเวลาชิลๆค่ะ ช่วงบ่ายๆเนาะ ทำความสะอาดตัวใหญ่เลยพี่ลักกี้ เล่นเสร็จก็ทำความสะอาดตัวเหรอ เมื่อกี้มามีแอบเห็น ไปปีนบันไดกันใหญ่เลยนะคะ บันไดยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวเอาไปปีนต้นไม้เมื่อเช้านะคะ ตัดกิ่งต้นไม้ยังไม่ได้เก็บเด็กน้อยไปปีน ถ่ายไม่ทัน ได้แต่ภาพเดียวภาพหนึ่งเนาะ ไปไหนแล้วลูก อุตส่าห์ว่าจะมาถ่ายให้เห็น ชิวๆโอ้ยคนน้อย น้อยคันเหรอลูก คันหูเหรอครับลูกคนน้อยคันหู ไม่มีอะไรนะครับ พี่ลักกี้ไปโน่นแล้วค่ะ พี่ลักกี้ ลักกี้มานี่สิลูก ลักกี้มาเร็ว แค่เอาช่วงเวลาชิวๆมาให้ทุกคนดูเองค่ะทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระอีกแล้วครับ มันไม่รู้จะถ่ายอะไรใช่ไหมคะโอ้ย พี่บอกกับพี่แสนดี เปิดสงครามใหญ่เลย เปิดศึกใหญ่เลยหน้าบ้าน ใช่ไหมครับลูก พี่ลักกี้ ลักกี้สำรวจอะไรครับ เป็นนักสำรวจหรือเป็นช่างใหญ่ครับวันนี้ เป็นช่างใหญ่ใช่ไหมครับ จะปีนบันไดซ่อมหลังบ้านเหรอครับลูก วันนี้ก็ยังจะเป็นเสียงเหม่อๆอยู่นะคะ เพราะว่ายังเป็นหวัดอยู่เนาะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว พี่บอกกับพี่แซนดี้ โอ้แสดงว่ามีหมาตัวอื่นผ่านหน้าบ้านใช่ไหมครับเนี่ย พี่ลักกี้เสียงอะไรครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ผมแค่เอาจมูกชมพูมาให้ทุกคนดู มิกกี้ครับ มิกกี้ มิกกี้ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ไร้สาระอีกแล้วเพราะผมไม่ให้ความตั้งใจไม่ให้ความร่วมมือกับมามี่อีกแล้ว ถ้างั้นเจอกันคลิปหน้าครับเอาแค่คลิปชิวๆนั่งเล่นกันทำความสะอาดตัวมาให้ทุกคนดู เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ